ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวตัว CB500X ตัวปีใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมได้ออกมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้ว นะ จากที่ Big Wing พระราม 5 นะครับ ก็ทำการจองแล้วก็ให้เขามาส่งที่บ้านนะครับตัวนี้ รูปลักษณ์ครับสำหรับตัว ปี 2022 นะครับ จะได้เป็นโช้คหน้า Upside Down นะครับ แล้วก็ เป็นดิสเบรกหน้าคู่นะครับ แบบ floating mount นะ ตัวคาลิปเปอร์ตัวจับ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของสวิงอาร์มหลังนะครับ จะเป็นแบบใหม่นะ จะสังเกตว่า มันจะเป็นแบบอันใหญ่กว่าตัวปี 19-20 นะครับ นี่นะครับจะได้เห็นแบบชัดๆ แล้วก็ นอกนั้นก็แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ นอกจาก ตัว สติกเกอร์นะ ตัวนี้ผมดาวไป ประมาณ 65,000 นะครับ ผ่อน เดือนละ 3,200 นิดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันต่อนะ คือตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการ แต่งคือชิวหน้านะครับ ตัวนี้ ชิวหน้าตัวนี้ผมสั่งจาก Shopee นะครับ ทรงสูงนะเพราะผมเป็นคนสูงนะ ผมเลยต้องการชิวสูงหน่อยว่า ตัวเดิมเนี่ยมันเตี้ยไปขนาดปรับสูงแล้วนะ อันนี้ผมปรับสุดนะครับ ทรงสวยอยู่ แล้วก็ ตัวกาดหม้อน้ำนะครับ ของไลออนนะ ตัวนี้ผมติดจาก 320 SP นะครับ ประมาณ 1,500 ตัวนี้นะ โอเค ตัวชิวนี่ผมสั่งมา 500 บาทนะครับ จาก Shopee แล้วก็แหลกท้ายนะครับ แหลกท้ายตัวนี้ผมไปติดจากร้าน BB Bike Shop นะ เอ้ย JJ Bike Shop ตรง วัด มหาสวัสดิ์หรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ละ แล้วก็ติดตัว ถาดของแชส48 ซึ่งตัวผมเนี่ย มีกล่องอยู่แล้ว แต่ว่าพอผมใช้ฟอร์ซ่าไงครับ สามารถฟอร์ซ่า300อยู่ แล้วผมไม่อยากที่จะติดกล่องเหลี่ยม ก็เลยช่วย ลดระยะค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะ นี่นะ ตัวโช้คอัพหน้า side down upside down ดูหล่อขึ้น ดูหล่อขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้ราคาเดิมเลยนะ เพราะตัวปี2019เนี่ยจะเป็น หลัก มัน 224,900 ใช่ไหม ตัวนี้ราคาเดิมเลยได้อัพหน้าสายดาวมาใหม่แล้วก็ดิสเบรกหน้าคู่ นะครับ รอ นี่นะครับรถผมก็จะประมาณนี้ นะ สัมผัสแรกนะครับที่ผมได้ขับคือผมอ่ะ ขับรถบิ๊กไบค์ครั้งแรกนะครับ คือมีครั้งแรกแล้วก่อนผมขับออโต้ ไอตัว สนามฟอร์ซ่า300ตัวนู้นนะครับนะ ตัวนู้นนะครับ คือ หนึ่งท้อค่อนข้างดีนะ ผมขยับมาจาก300แล้วก็ บิดเร่งตามใจเลย นะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีมาก เวลาผม รูดหลุมเนี่ย ผมสมมติว่าผมถนนบ้านผมมันจะเป็นปูนใช่ไหม มีข้อต่อเยอะ ค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็โช้คล่างเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ โช้คหลังอะ ค่อนข้างที่จะหนึบมาก แล้วก็ข้างหน้าก็หนึบเหมือนกันนะ หนึบเอาเรื่องเลยครับ เดี๋ยวมาดูมุมมองคนขับเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นก่อน อันนี้ มุมมองคนขับนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถางอะไรเหมือนเดิมเลย นะครับร่วงหน้าปงหน้าปัดก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ก็ผมได้มาอาทิตย์หนึ่งก็วิ่งไปประมาณ800 กิโลแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยว ลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูเนาะ เนี่ยอ๋อแล้วก็ มีคือไฟหน้า ครับไฟหน้าเขาจะเป็นแบบ สี่มุมนะครับ ไฟต่ำ นะโอเค เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ จะหารถบิ๊กไบค์คันแรกนะครับ พอดีที่ผมเลือกตัว 500X เนี่ย เพราะว่า 1 มันได้ upside down แล้วก็ได้ดิสเบรกหน้าคู่นะครับ แล้วคือตอนแรกเนี่ย ผมอะ มอง Versys 650 อยู่ แต่ด้วยปัญหาคือผมเป็นคนค่อนข้างที่จะขับช้า แล้วก็อยากจะได้รถที่ประหยัดน้ำมัน แรงพอประมาณนะครับ เลยไปหันไปมองตัวนี้ คือตัวใหม่มันเปิดพอดีไง ผมก็เลย เขาเปิดตัวแล้วผมก็เลยจองไปเลย นะ ตัวนี้ได้โปรโมชั่นก็คือ ในเสื้อ inner นะครับ แล้วก็ ไอ้คอร์สเรียนฝึกแบบขี่ครับเอ้ยฝึก Basic ครับ แล้วก็ประกันภัยชั้น 1นะ ประกันภัยชั้น 1แล้วก็พรบทะเบียนฟรีนะครับ ตัวนี้ก็เน้นยับยับเลย ยอดดาวเข้าเต็มเนื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะ หล่อๆเลยคันนี้ โช้คสีทองด้วยนะ นี่ไฟหน้า ก็ขับไกลๆนึกว่า ขับ T7 นะเพราะไฟมันเหมือนมาก